โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิม คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับ คลิปแรก สาม คู่จาก สอง รายการไปที่เวลา ห้าโมงเย็นก่อนครับเอ็มเพอเรอร์คัพญี่ปุ่น รอบ สามสิบสอง ทีมเล่นนัดเดียวรู้ผลนะครับคาชิมะแอนเลอร์ครับอันดับ สี่ จากเจลีกจะเปิดบ้านเจอกับวีวาเรนอันดับ แปด จาก เจ ทู นะครับคาชิมะแอนเลอร์เนี่ยเกมล่าสุดบุกไปแพ้ฟอนตาเร่ในลีกมา หนึ่งต่อสอง อยู่ในช่วงฟอร์มหลุดนะครับมีกากุชิบากาชิ แล้วก็กองหน้ามี สอง ตัวบราซิลนะครับเลโอเซรากับทาราเลสเบรนเนอร์ครับเจอกับวีวาเรนก็อยู่อันดับ แปด ใน เจ ทู ตอนนี้นะครับ เกมล่าสุดบุกเสมอกับอีวากิมา หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ตัวหลักก็มีมาเทียสเคซุสตัวบราซิลครับ มีทาคาชิ ข้างหน้าเป็นฮวนเดลกาโดกองหน้าชาวสเปนครับ เคยเจอกันล่าสุดก็คือรายการนี้เมื่อ สี่ ปีก่อนนะครับเอ็มเพอเรอร์คัพ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยปรากฏว่าคาชิมะแอนเลอร์เปิดบ้านชนะ สามหนึ่ง ก่อนเกมคาชิมะแอนเลอร์เป็นต่อแน่ คาชิมะแอนเลอร์อยู่ในช่วงฟอร์มหลุดนะครับ แพ้มา สาม เกมติดในขณะที่วีวาเรนไม่แพ้มา หก เกมติด แต่ว่ามาตรฐานยังดูห่างอยู่นะครับ น่าวัดใจคาชิมะแอนเลอร์น่าจะเอารายการนี้เรียกฟอร์มครับ คาชิมะแอนเลอร์การันตี หนึ่ง ประตูไปลุ้นประตูที่ สอง ครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาเวลาเดียวกันนะครับ ไปดูวิสเซลโกเบรองจ่าฝูงของเจลีกจะเปิดบ้านเจอกับโคฟูจาก เจ ทู นะครับวิสเซลโกเบเนี่ยเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มโชนันเบลมาเร่มา สี่ต่อศูนย์ นะครับ มีฮาตุโยะฮิเดะแล้วก็มีตัวบราซิลคือเอริกกับกุสตาโวนะครับเจอกับโคฟุเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะ โอมิยามา หนึ่งศูนย์ นะครับมาเทียสเลเลียตัวบราซิลโยชิกิโทคิคาอิแล้วก็ยามาโตะนินากิโตะนะครับเจอกันล่าสุดก็คือ สอง ปีก่อนในรายการนี้ครับ ตอนนั้นวิเซลโกเบบุกถล่ม สี่หนึ่ง ก่อนเกมวิเซลโกเบเป็นต่ออยู่ในช่วงฟอร์มดีทั้งคู่นะครับวิเซลโกเบชนะ หก จาก เจ็ด เกม ส่วนโคฟุ หก นัดหลังสุดก็ไม่แพ้ใครแม้แต่ว่ามาตรฐานก็ห่างอีกแล้วครับ แล้วพี่เจตมองว่าวิเซลโกเบเล่นในบ้านน่าจะยิงขาดถึง สอง ลูกได้ไม่ยากเชียร์วิเซลโกเบนะครับ ขยับไปที่เวลา ห้าทุ่มตรงครับ ไปดูฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกนัด สอง ครับ อูด้าจากลัตเวียจะเปิดบ้านเจอกับลานจากไอร์แลนด์เหนือครับ นัดแรกเสมอมา ศูนย์ศูนย์ ที่บ้านของลานโอกาสยังเปิดกว้างนะครับ ตัวหลักของอูด้าก็ เค โอ แจ็กสัน เอนโซมอนเตโรครับกองหน้าตัวเก่งชาวโบลิเวียครับ ในขณะที่ลานเนี่ยก็มีมาร์คแรนเดลพอลโอนิลนะครับกองหน้าเป็นคอนเนอร์แมคเคนรีแน่นอนก่อนเกมสูสีนะครับเขาอาจจะมองอูด้าเหลื่อมนิดๆเพราะเล่นในบ้านแม้แต่ดูแล้วเกรดบอลสูสีครับพี่เอกมองว่ามีโอกาสออกเสมออีกครับซื้อสองมุมวัดใจลานไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุป สาม คู่คลิปแรกนะครับชอบไปที่คาชิมะแอนเลอร์วิสเซลโกเบและลานขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย